ມື້ນີ້ແມ່ໜູຈະມາແນະນຳວິທີຂີດເກັດສິ້ນທຸກຄົນນີ້ ຂີດເກັດສິ້ນແບບງ່າຍໆເນາະ ອັນນີ້ L ยี่สิบแปด ท้าย สามสิบเจ็ด L ยี่สิบแปด เครื่องท้าย สามสิบเจ็ดเด้อทุกคนเด้อก็คือเอาห้องกลางสิ้นเป็นแบบเนาะนี่พับแคบมันใส่กัน หลังจากที่เฮาแทะสิ้นให้มันเพียงกันแล้วพับแคบใส่กัน แล้วเฮาจะเอาห้อมกลางสิ้นเป็นแบบ อันนี้คือห้อมกลางสิ้นเนาะเฮาจะขีดเอาเป็นแบบเลย เอาห้อมกลางสิ้นเป็นห้อมกลางก้นเด้อทุกคนเด้อนี่ L ยี่สิบแปด ครึ่งเนาะเฮาก็จดไว้เลยเพื่อบ่ให้หลงเนาะสามสิบเจ็ดนุ่งเบิงซ้ายทุกคนเฮาเอาท้ายหารสองเนาะนี่ ผู้ใดไล่บ่เป็นก็ใช้สูตรนี้สามสิบเจ็ดทุกคนพับครึ่งนี่หารในสองจะได้อยู่สิบแปดกับสี่ขีด สิบแปดกับสี่ขีดแล้วจับไว้ทุกคนเนาะสิบแปดกับสี่ขีดจับไว้แล้วก็มาหารให้สองอีกเนาะหารให้สองอีกจะได้อยู่ เก้ากับสองขีดเก้ากับสองขีดตัวนี้จะเป็นบ่อนห้อมกลางก้นเด้อทุกคนเด้อนี่เก้ากับสองขีดแปะบนห้อมกลางก้น ตัวนี้จะเป็นตัวเก้ากับสองขีดเด้อทุกคนเด้อตัวนี้จะเป็นตัวสิบแปดครึ่งเนาะนี่แล้วเราก็จะขีดไว้ เพราะว่ามันจะเป็นท้ายเบื้องซ้ายแล้วก็ท้ายเบื้องขวา ตัวนี้จะเป็นท้ายข้างเบื้องซ้าย ตัวนี้จะเป็นท้ายข้างเบื้องขวา แล้วเราก็ขีดไว้จาก จากหลังจากนั้นเราจะมาสอบเกตห้างทุกคนเกตห้างคือเอาเทจากผ้านี้ลงมาผ้านี้มาเนาะนี่เราจะเอาข้างละสามเครื่องร่วมกันเป็นเจ็ดทุกคนนี่ทั้งเทิงกับสามเครื่องคือกัน สามเครื่อง สามเครื่องร่วมกันเป็นเจ็ดบัดนี้เราจะมา ขีด กีบขีดเกตข้างละครึ่งนิ้วก็คือข้างละ สี่ขีดเด้อทุกคนเด้อนี่ข้างละครึ่งนิ้ว วันนี้เราจะมาซอกแอวนี่ก็คือเอาแอวหารให้สองได้เท่าใดแล้วลบออกครึ่งนิ้ว เราก็คือพับเซิงเมตรสแปดครึ่งเนาะหารให้สองได้จะได้อยู่ สิบสี่กับสองขีด หลังจากนั้นเราจะลบออกครึ่งนิ้วทุกคนลบออกครึ่งนิ้วก็คือสี่ขีดเราจะได้อยู่สิบสามกับหกสิบสามกับหกขีดทุกคนหลังจากนั้นจะมาแปะสเก็ตตัวในตัวนี้นี่สิบสามกับหกขีดอยู่นี่เนาะ อันนี้เก็ตเก็ตซินเนาะแล้วเราจะมาแปะตัวนี้จะเป็นเก็ตตัวในแล้วจะมาจับเอาหอดเชิงไหนก็มาจับเอาอยู่นี่ทุกคนเลขอย่างกระย่ามัน อันนี้เชิงอยู่เจ็ดกับหกเจ็ดกับหกขีดแล้วมาพับเชิงแมทคือเก้าทุกคนจะได้อยู่ สามกับเจ็ดขีด แล้วมาแปะจากตัวนี้ออกไปนี่สามกับเจ็ดขีดแปะกับตัวนี้ออกไป แล้วขีดไว้ แล้วมาแทะตัวนี้มานี่จะได้อยู่ ข้างละหนึ่งกับสามขีดหนึ่งกับสามขีด ເກັດໜ້າຈະເອົາສາມ สามครึ่งสี่เนาะสำหรับไซส์นี้ แล้วความยาวของมันก็คือสี่ครึ่ง เจ็ด ห้าครึ่ง ห้าครึ่ง เจ็ด สี่ครึ่ง แล้วเราก็ขีดเกล็ดเลยจ้า ขีดเกล็ดก้นจะใช้บรรทัดซื้อเด้อนี่ อันนี้จะเป็นเกล็ดก้นสองเกล็ด ความกว้างเกล็ดก้นจะอยู่ที่เจ็ด ตัวนี้เกล็ดท้ายจะใช้บรรทัดโค้ง นี่ ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้เนาะถ้าอยากฮู้กระเทะตัวนี้มาหาตัวกลางนี่กับมาเทะใส่กันทุกคนแล้วก็จะได้ความห่างของมันเนาะ จะมีหนึ่งเกล็ดนา แล้วก็เกล็ดนาสองเกล็ดนาเนาะสองเกล็ดนาตัวนี้ แล้วก็จะมีสองเกล็ดท้าย แล้วก็จะมีสองเกล็ดก้นทั้งหมดจะมีอยู่หกเกล็ดจ้า